ว้าว ดอกไม้วันเกิดสีชมพู สวยปะจ๊ะ กับไหว้ขาวเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย ขอบคุณนะคะ สวยงาม สวัสดีจ้า กราบสวัสดี พี่น้องชาวไทยชาวฝรั่งชาวสปป.ลาวอยู่เมืองใดของโลกป้าพรก็กราบงามๆสวัสดีเด้อจ้ะเด้อโอ้เสียงดัง <laughs> กราบสวัสดีอยู่ร้านไอติม โชคดีเขาบ่ได้เปิดเพลงพี่น้องเอ้ย <laughs> ฝ่าวสวัสดีก่อนที่เขาสิเปิด <laughs> วันเกิดมาเกิดมาเลี้ยงฉลอง มาเลี้ยงฉลองวันเกิดรอไอติมกัน สั่งไอติม ปกติเขาจะเปิดเพลงนะ
อืม
ใส่เขาเจ๊ง <laughs> เขาเจ๊ง
สงสัย เอ๊ะพี่อมพร
ฮะ
สั่งผิดไหมเนี่ย
อะไรอ่ะ
หนูอะหนูอะ อันแบบเนี้ย แล้วมันหนูเห็นมันตักแต่ไอศครีมอะ
เดี๋ยวก็รู้ <laughs> แต่ว่าเบิ่งว่าฟังไอติมอีหยังกันพี่น้องเอ้ย จะเป็นแบบใดได้เบิ่งรอบๆเอาเขาบอกว่าสั่งแก้วเล็กกับแก้วใหญ่เอามาดูแก้วเล็กกับแก้วใหญ่มันแตกต่างกันไหมเนี่ย ตรงไหนอ่ะ
นั่นแหละ
มันก็แก้วอันเดียวกันนั่นแหละ
ฮะ
นี่คือวิธีการขายเลยพี่น้อง คิดว่านะ อันนี้กาแฟอะไรนะยี่
อันนี้ กาแฟเย็นอันนี้ช็อกโกแลตเย็น
อันนี้กาแฟเย็น พี่น้อง อันนี้กาแฟเย็น อันนี้ช็อกโกแลตเย็น แล้วอากาศอย่างนี้มันกิน
กิน
มาซิมพี่น้องมาซิม
กิน
เป็นบ้านเราก็ถ้วยละ
อืมแพงเนอะ
200 บาท 200 บาทเนาะ <laughs> กินไปพี่น้อง <laughs> ใครเห็นนะกินนะ จิ้มเอา <laughs> ถ้าลูกชายมาก็ดีนะยี่นะเพราะเขาไม่ชอบอย่างเงี้ย ยี่อะไรเนี่ยคิดดูดิ <laughs> ไอ้มันมีโยเกิร์ตนี่ โหเขาเอาช้อนมาให้ไม่ได้นี่เลย
ช้อนมาตักไอติม
โอ้ยสาวสำน้อยนั่งอยู่ข้างๆ <laughs> สาวสำน้อยนั่งอยู่ข้างๆหัวรอตลอด โยเกิร์ตหรืออะไรไม่รู้นะ สีส้มดอกสีส้ม เอา งามพอพี่น้อง <laughs> เอา สวยดีเนาะ สีส้ม สีส้มส้ม